สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันนะคะเด็กๆ หน่วยที่ สิบสอง ผิวสัมผัส รูปร่าง รูปทรง ณ โรงเรียนมารีพิทักษ์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สอนโดยคุณครูนริศรายาสาชัย หรือคุณครูนุชที่เด็กๆรู้จักกันนะคะ สาระการเรียนรู้ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เรามารู้จักความหมายของผิวสัมผัสรูปร่างรูปทรง สอง รู้จักผิวสัมผัสกันค่ะ สาม รู้จักรูปร่าง สี่ รู้จักรูปทรง ห้า รู้จักประโยชน์ของผิวสัมผัสรูปร่างรูปทรง และเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับผิวสัมผัสกันค่ะ ที่เราจะไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับผิวสัมผัส เด็กๆไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนมาเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ วานนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายนะคะ รู้จักความหมายของผิวสัมผัสรูปร่างรูปทรงกันคร่าวๆไปแล้วนะคะ ความหมายของผิวสัมผัสรูปร่างรูปทรงก็คือสามารถจับต้องได้นะคะ เราใช้มือหรือร่างกายในการสัมผัสสิ่งของต่างๆนะคะ รูปร่าง รูปทรงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นตุ๊กตาหมีตัวนี้นะคะ เมื่อเราใช้มือในการจับ เราก็จะรู้ทันทีว่าตุ๊กตานี้มีพื้นผิวที่นุ่มหรือแข็ง ต้นไม้เราใช้มือในการสัมผัส และเราก็จะจำได้ทันทีว่าลำต้นของต้นไม้จะมีลักษณะนุ่มหรือแข็ง ผิวเรียบหรือขรุขระ ก็เกิดจากการสัมผัสนั่นเองค่ะ รูปร่างนะคะ มีสองมิติ ก็คือรูปร่างที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน รูปทรงจะสามารถมองเห็นสามมิติ รูปทรงเราจะมองเห็นรอบๆเลยนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้วันอังคารที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาเรียนรู้รู้จักผิวสัมผัสกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับผิวผิวสัมผัสกัน เรามาฟังเพลง รูปทรง รูปร่าง ผิวสัมผัสกัน ทบทวนจากเมื่อวานนะคะ เด็กสามารถเต้นตามได้เลยค่ะ การเคลื่อนไหวและจังหวะด้วยนะคะ
รูปทรงวงกลมสมส่วนมากมี จึงสมลิ้นจี่มังคุดลำไย รูปทรงกระบอกมุดลอดสอดได้ท่อน้ำไม่ไผ่ขวดใสหลอดยาว
ร้องตามด้วยนะคะ
ปร่างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมากมาย วงกลมหลากหลายรายรอบตัวเรา พื้นผิวสัมผัสจับแล้วลองเดา เรียบเนียนนุ่มเบา หรือขรุขระเอ่ย รูปทรงวงกลมสมส่วนมากมี จึงสมลิ้นจี่ มังคุดลำไย รูปทรงกระบอกมุดลอดสอดใจ ท่อน้ำไม้ไผ่ขวดใส หลอดยาว รูปร่างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมากมาย วงกลมหลากหลายรายรอบตัวเรา พื้นผิวสัมผัสจับแล้วลองเดา เรียบเนียนนุ่มเบา หรือขรุขระเอ่ย
ขอขอบคุณสถาบันวิจัยการเรียนรู้สำหรับคลิปการเรียนการสอนในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ปรบมือเลยค่ะเด็กๆ เราได้เรียนรู้และรู้จักกันไปแล้วนะคะ เราก็ใช้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า shape รูปร่าง shape รูปร่าง ภาษาจีนออกเสียงว่า ชิงสัว รูปร่าง ชิงสัว นะคะ รูปร่าง เรามาทำความรู้จักจากบทเพลงเมื่อกี้นะคะ เราใช้มือนะคะ เด็กๆในการสัมผัส หรืออวัยวะในร่างกายของเราได้สัมผัสได้จับสิ่งของต่างๆ ลักษณะของบริเวณผิวหน้าของสิ่งของต่างๆ เช่นนะคะ กระดาษแบบนี้นะคะ เราใช้มือในการสัมผัส เราก็จะรับรู้ได้ถึงว่ามันเรียบนะคะ เมื่อสัมผัสแล้วจะสามารถรับรู้ได้ทันทีว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ผิวหยาบ ผิวเรียบ ผิวขรุขระ ผิวมัน ผิวเนียน ผิวนุ่ม ผิวแข็ง เราจะสามารถรับรู้ได้ทันทีเลยค่ะ จากผิวสัมผัสนั่นเอง ผิวสัมผัสหยาบ ดังรูปภาพเลยค่ะ เมื่อเราสัมผัสแล้ว ต่อไปผิวสัมผัสขรุขระ ก็คือก้อนหินนะคะ ก้อนหินที่มีรวมกันหลายๆก้อน ก็จะทำให้เวลาที่เราสัมผัสแล้วนะคะ จะเกิดอาการอุ๊ย แข็ง และไม่เรียบ เป็นผิวที่ขรุขระ ทำให้เราสัมผัสแล้วอาจเจ็บมือได้นะคะ ผิวนุ่ม ผิวสัมผัสนุ่มที่เราสามารถมองเห็นรอบกายของเราก็คือผ้าขนหนูนั่นเอง ผ้าขนหนู ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาต่างๆ ของเล่นที่มีผิวสัมผัสนุ่ม เด็กๆจะชอบนะคะ หรือผิวสัมผัสนุ่มสามารถจับที่ร่างกายของเราเช่นแก้ม แก้มของเรานุ่มไหมคะ นุ่ม น่าสัมผัส นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าผิวสัมผัสนุ่ม ต่อไปผิวสัมผัสแข็ง เหมือนที่ teacher สอนเรา แข็งเราทำแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย อ่า มาดูกัน สัมผัสเรียบก็คือพื้นเรียบนั่นเอง เมื่อเราสัมผัสพื้นเรียบแล้วเราจะรู้สึกว่า ว้าว มันไม่มีสะดุดเลยค่ะ มันก็จะเรียบเหมือนเราสัมผัสกระดาษ เหมือนเราสัมผัสพื้นผิวที่ไม่ขรุขระ เขาเรียกว่าผิวสัมผัสเรียบนั่นเอง จบไปแล้วสำหรับการเรียนการสอนความหมายของผิวสัมผัส รู้จักผิวสัมผัสนะคะ ซึ่งพระวรสารคุณค่าพระวรสารประจำวันนี้ ตรงกับข้อที่สองเรื่องของความจริง ข้อที่สิบความเรียบง่าย ความพอเพียง สำหรับวันนี้นะ คุณนุชได้สอนและให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับผิวสัมผัสกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถกลับมาย้อนดูติดตามชมย้อนหลังนะคะ หรือทบทวนบทเรียนได้จากคลิปในช่อง YouTube ของโรงเรียนมารีพิทักษ์ Facebook โรงเรียนมารีพิทักษ์ หรือในห้องไลน์กลุ่มของเรานะคะ ซึ่งคุณก็จะโน้ตไว้ในทุกๆวันเพื่อสำหรับเด็กที่ไม่สะดวกในการเรียนของแต่ละวันอาจจะมาติดตามดูย้อนหลังได้สำหรับวันนี้คุณนุชขอลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย